จะยกคอตุราพญายักษ์มือนึ่งจับว่างตาก็แกงเคย เก็บลงไปกันคูไหนแล้วกัน
กูให้ใจเล่นของเลยด้วย
อ๋อตักไปตักมาจนเนื้อเปลือเลือแต่เหงื่อลูกเกลือเลยอยากมายืนเหืออะไร รอบนี้เร็วจัง แล้วคู่แข่งใจเลือกไม่ได้กินเนื้อไก่ใครคนไหนกินมอดแต่ไม่อยากอดกิน นี่นะเกณฑ์นาย
มันเก่งนะไม่ต้องเช็ค
เรามาตังควรตังตาก็ว่าแกงเลือดแต่โดกตาแข็งเหยียดแม่มแข็งมาเนี่ย
ช่วย ช่วยเลยนะนั่งรู้นั่งรบกันเลย มันเป็นพื้นน้องมันเป็นพื้นน้องมันเป็นพื้นน้อง
เฮ้ยพิม
เออ เรื่องเล็กกับลูกนั่งรู้เรื่องฉัน
ซอยมึงดาวกูซอยนะ
เล่นเปลดเปลด
โอ้โหอะไรดาว อะไรไปไปตรงไหนอะไรตรงไหน
แล้วอย่ามาด่าแม่กันเลย
ไม่ใจกูด่าแม่มึง กูไม่ถึงไหวอยากมันโคลแต่เลือดแต่เลือดแต่ดกหน้าแข็งงานเลือดแต่ดกไข่ตึกมันคุยแม่ในบอสเนาะ
โอ้มันคุยแม่ไหนบอส
แต่มึงกันด่าแม่กูจริงเน็กเดียวนั่น ที่กูต้องทำอย่างไงเนี่ย
ว่าต่อไป
เหยียดแม่ไม่ช่วยๆเลยนะกันนะดีนะ ยกหลาช่วยๆเลยกูอีพิมพ์เอออันไปตายอีพิมพ์ตะกันนั้น เรามาอันตังกวนตังตาก็ว่าแกวงเลือดแต่ดอกหน้าแข็งเหยียดแม่มแข็งมานิน มาช่วยได้หลบนั่งมั้งอีพิมพ์ มาช่วยได้หลบนั่งมั้ง
บ้านบ้านบ้าน
แล้วคู่แข่งใจเลือไม่ได้กินเหืออะไรดินเต็มผักอยากก็ไม่เจ็ดอ้ออยากไม่เจ็ดอ้ออยากไม่เจ็ดอ้ออยากไม่เจ็ดอ้อ
ฮะ
เอาวันนี้นะครับมุกบางมุกเราอาจจะเล่นไม่ได้บนเวทีนะครับเพราะเมย์กับลูกบัตกันอยู่เลยนะครับนะ มุกบางมุกลูกไม่อาจเล่นก้าวเมย์นะครับผมเมย์กับลูกบัตกันมาตั้งแต่เรื่องเร็วนะครับนะ
อ๋อตื้อว่าเลยกันเยอะนึ่งตัวผ่านบนไฟ
เฮ นาบีกาบ
กูตกใจหมด
ี เกเรรินเด
โอ้โหโอ้โหอย่าเท่น่ะ
อีเดียเขามา
ไคนาฮาฮา
ไม่รู้อัน
ตาเฮ
นี่ตามเคยนะกูก็ไม่รู้อ่ะ
เกเกกะปูโกปนายาสตาเฮมี
เคยเอากาโลกไปไหนวะ
กิริเย เฮ ไงมินาบุญญากาเม
เดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บนึงนะครับนะ เดี๋ยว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 ลงโคลงขอแล้ว เอ้ยปอกอยขึ้นไม่ขึ้น
เฮ้ยฉันเต้นอยู่เลย
ปอกอยหยุดหยุด
ฉันเต้นอยู่เลย
มึงหยุดก่อนไอ้ฟิล์ม เอ้ยมันเกินหน้าเกินตา
ที่กูไม่รู้เล่นเปลือนี่คือ
เฮ ไอมินาบุญญากาเม อาจาริยุลป การจาลมาตาปิตาละจายาตกา
เก่งๆไล่เรื่องกันแล้ว
เฮ มาอยู่มาเลมาขายโรตี
อ๋อมาใกล้โรตี
ค่ายโรตี
ใกล้โรตีเออ
แต่ขายบดีและขายมีไปนำในเงินและข้ามและซื้อไรขึ้นนาในเงินและข้ามและซื้อในระนา
อะไร
อาณาชากาเลกิ ไอนาชากาเลกิ ไอปีไหนไอปีไหน เฮ้ เร็วเร็ว ไอปีไหนไอปีไหน น้องปีไหนและน้องปีไหนน้องปีไหน
เดี๋ยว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  โอ้ดูของมาเลยโอ้ก็เปียกโอ้ อะไรอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปเรื่องตามพี่กันเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องตามพี่กันเดี๋ยว
แล้วพวกทูเบอร์เจ๊ใจโอม
อะไรอ่ะ
แล้วเล่นเลยเลยปั๊บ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 รับจกเลย
เฮ้ ยพิมพ์ไหน
นาเฮ
อ๋อนาเฮ
เออ
เดี๋ยวอู้เปลี่ยนดู
มึงน่าเพียนเพียนตั้งแต่ควันมึงนะ
โยโอนตาดีกว่าคนนี่น่าจะเป็นกี่วัน
นาเฮ
นาเฮ
ไปว่าเลย
น่ารัก
อ๋อนี่พิมพ์นาฮีแบบน่ารัก
น่ารัก
คนแรกนาฮี
ไอ้บ้า
ร้อยหรอน่ารักคนน่ารักไง
ก็ว่าแต่มึง
อ๋อคือฉันนั่งคนเดียว
เออเฮ้ น้องพิมพ์ไหนน้องพิมพ์ไหน
แต่ช่วยมันแดงเปียบ
นางนามาเด้น้องพิมพ์บาดหลวงบาดหลวงบาดหลวงและน้องพิมพ์บาดหลวง มันน่ามากจังวะ
นี่มากเรื่องจะเออควร
เออ
นาฮี แต่ว่าน่ารัก
เออ
เออ
แล้วบ้านหลวงอ่ะ
คือโครงหน้าได้รูป
ฮะ
อ่ามึงอย่ามาตามกูกู
หน้ารูปใคร
อ๋อนี่คือหน้ารูปใคร
เออ
เอ้ยฟิล์ม ฟิล์มฟิล์มน้อง อย่ามาตามปีเปียไม่มีความรู้เรื่องภาษาเยอะ
อ๋อคือตอนนี้มีการศึกษานะโอเคเข้าใจรู้เรื่องไม่ต้องเร่งมา ใช่ไหมมาเออ
จ้ะ เฮ้ น้องพิมพ์ไหนน้องพิมพ์บาดหลวง ในบาดหลวงบาดหลวงบาดหลวงมันชาละกาละมันชาละกา เฮ้ มันชาละกามันชาละกา
เดี๋ยวไปที่
เสยพิมพ์ กาวเราอ่ะมึง
กับบันนี้อย่าเล่นว่า กันด่าทางเรื่องเลย ด่าทางเพลง บ้านหลวงรักได้บ้านหลวงคือหน้ารูปใครแล้วกำรู้ตายนายเลย จาก้าคือ
กูว่าไม่มึงไปเตะไปเกี่ยวที่เมืองจาการ์ตา
อ๋อนี่ครับไปจาการ์ตา ไม่ต้องจ่ายฉันไปมาเลยเอา อ้าว
ไป
ออกเครื่องติดแล้ว
อาตมานี้ทำสิ้น
ทำเลทำซี
แต่สิ้นในสิ้นลา
บายบายนะครับสำหรับคืนนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม
อ่า อย่าให้มันดีสักตัวนึงนี่บาใจหมด
โอ้ เราต้องว่าทำสิ้นล่า
ศิลาศิลาศิลาไปว่าเลย
สิ้นล่า เฮ้ย
กูตบไอ้
ตึงก็ไม่รู้หรอกเลย ซีล่าดูไหมเลยจระเข้
เออ
บ้า
เอออีจารา
จระเข้ เออ
เจ็ดเมมครบคน
ซิล่าซิล่าเออซิล่าเข้
กูเต้งกับบอกไรพี่ต๊อบตัวเดียวนี้
พี่ว่านเรื่องกะเฮ้ยก่อนเล่นละ
เขาว่า